Duosida Thailand นะคะ เครื่องนี้นะคะ 32 แอมป์นะคะ มาพร้อมกับหน้าจอ LED นะคะ และสายยาวขนาด 8 เมตรนะคะ สายด้านล่างนะคะ ยาว 8 เมตรนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นหัว Type 2นะคะ ใช้คู่กับเบรกเกอร์ 32 แอมป์นะคะ การใช้งานนะคะ เอาเบรกเกอร์ขึ้นแบบนี้นะคะ ระบบ safety นะคะจะดังขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟสีฟ้า สีฟ้านี่คือใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูระบบ safety ที่มาพร้อมกับตัวเครื่องนะคะ ด้านข้างนะคะจะเป็นปุ่ม safety เมื่อเรากดปุ่มสีแดงตัวนี้นะคะ เครื่องนะคะจะออฟไลน์นะคะ เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ หน้าจอก็จะขึ้นตัวนี้คือพอมันขึ้นเป็นสีแดงแล้วแสดงว่ามันตัดไฟอัตโนมัติไปแล้วนะคะ เวลาเราปลดระบบ safety นะคะ เรากลับไปปลดที่จุดเดิมนะคะ โดยการหมุน ออกแบบนี้นะคะ ระบบก็จะกลับมาเป็นสีฟ้าและใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะ พิเศษสายยาว 8 เมตรนะคะ เหมาะกับ หัวชาร์จ Type 2 และ Type 1 Duosida นะคะ รองรับ Type 2 และ Type 1 นะคะ Plug-in Hybrid และ EV 100% นะคะ มาพร้อมกับหัว Type 2 นะคะ พร้อมกับช่องเสียบ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ
เราจะลองชาร์จกับรถ BMW 330e นะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าจอของตัวเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะคะ หน้าจอของตัวเครื่องจะบอก โวลต์นะคะ บอกกิโลวัตต์ที่ชาร์จเข้าไปนะคะ ตัวนี้นะคะจะค่อยๆชาร์จเข้าไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง 32 แอมป์นะคะ ตัวนี้ชาร์จเข้ากับรถ Plug-in Hybrid 2 ชั่วโมงเต็มนะคะสำหรับรถ EV 100% นะคะ ประมาณ 4-6 ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะคะ สามารถเข้ามาดูได้นะคะที่ Duosida Thailand นะคะ พุทธมณฑลสาย 1 ซอย 9 นะคะ